ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้มันเศร้าจับจิตจับใจดิฉันเหลือเกินบางคนฟังแล้วรสรินเวอร์ไปเปล่าไม่เวอร์คุณผู้ชมเอาไม่เชื่อลองฟังดู เด็กผู้ชายห้าขวบข่มขืนเด็กผู้หญิงห้าขวบ
อ้าว
เศร้าไหมคุณ
อ๋อสังคม
คำถามคือสังคมเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แม่เนี่ยเล่าให้ฟังเรื่องนี้นะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนตอนแรกแม่กลับไปแจ้งโรงเรียนโรงเรียนบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้ห้ามไปแจ้งความนะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะถูกฟ้องได้คุณดูโรงเรียนทำ
อ้าว อืม
อ่ะเหตุการณ์เนี่ยถูกเปิดเผยโดยคุณแม่วัย ยี่สิบแปด ปีนะคะที่สุดแล้วเธอตัดสินใจเลยค่ะไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวานนี้เธอเล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาววัยห้าขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนแห่งหนึ่งถูกเด็กผู้ชายวัยห้าขวบเพื่อนร่วมห้องล่วงละเมิดทางเพศ ขืนใจน้องอะ
อา ค่ะ
แบบนี้หลายต่อหลายครั้งภายในห้องเรียนเลยนะจนลูกสาวมีอาการเจ็บที่อวัยวะเพศแล้วน้องก็ไม่อยากไปโรงเรียนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะยายของน้องสังเกตเห็นมีความผิดปกติอะไรบางอย่างก็เลยพยายามเค้นสอบหลานสาวเค้นสอบเค้นสอบสุดท้ายหลานสาวยอมเล่าให้ฟังว่าถูกเพื่อนชายล่วงละเมิดทางเพศจากนั้นยายตัดสินใจเลยค่ะไปที่โรงเรียนของน้องไปแจ้งให้ทางโรงเรียนเนี่ยรับทราบแต่ทางโรงเรียนทำไงอะโนสนโนแคร์ไม่ใส่ใจอะไรใดๆทั้งสิ้นมีหนำซ้ำโอ้ยายเอ้ยแม่เอ้ย
อ้าว อืม ค่ะ
บอกว่ามันเจ็บใจอยู่แล้วที่ลูกสาวโดนกระทำย่ำยีมันเจ็บใจยิ่งกว่าโรงเรียนสั่งห้ามห้ามไปแจ้งความค่ะโดยขู่นะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไปแจ้งความแล้วเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงคุณนั่นแหละอาจจะถูกฟ้องกลับได้หลังจากนั้นโรงเรียนก็ไม่แยแสไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นแม่ของเด็กทำไงอ่ะบอกว่าเอาละเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ต้องการหรอกนะที่จะเอาผิดกับน้องผู้ชายเด็กห้าขวบคนก่อเหตุเพราะก็เข้าใจว่าเด็กเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมเลียนแบบจากสื่อต่างๆนี่ไงนี่อีกเป็นอีกมุมมืดหนึ่งของสื่อนะน้องอาจจะเข้าถึงสื่อได้ง่ายแล้วไปเจอไปเห็นแล้วก็เลียนแบบ
ค่ะ ค่ะ
แม่บอกว่าเข้าใจแต่ไม่เข้าใจโรงเรียนค่ะโรงเรียนเนี่ยแสดงปัดความรับผิดชอบปล่อยปละละเลยจนกระทั่งเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นภายในโรงเรียนเธอเองบอกว่าเตรียมที่จะย้ายลูกสาวไปเรียนที่อื่นเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ซ้ำอีกนะคะสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดคือเรื่องของสภาพจิตใจของน้อง
ค่ะ
น้องห้าขวบเองเท่านั้นนะคะทีนี้ล่าสุดค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยปลัดหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมบอกว่ารับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวเตรียมประสานคนที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงเนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายยังเป็นเด็กและยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรต้องหามาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกเอาล่ะตอนนี้สรุปว่ายังไม่ทราบนะคะว่าเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรหนึ่งเดี๋ยวต้องให้น้องผู้หญิงเนี่ยไปตรวจร่างกายก่อนคุณหมอผลว่าไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีตามกันต่อนะคะ